เมื่อพูดถึงอุปกรณ์กีฬาในการแข่งขัน IPSC ก็จะขาดไปไม่ได้เลยนะครับ สำหรับแว่นตาวันนี้เรามารีวิวแว่นตา Air Fly นะครับ ในกล่องก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ และวิธีการใช้งานของตัวแว่น แบรนด์นี้พัฒนาและออกแบบโดยคุณมาสกิโยชิมุระนะครับ โดยมีคอนเซปต์ที่เหนือกว่าแว่นกีฬาทั่วไปคือ Free Nose จุดเด่นคือการถ่ายเทอากาศบริเวณรอบดวงตา ป้องกันฝ้าและสวมใส่สบายเป็นระยะเวลานานๆ และที่สำคัญคือสามารถซื้อคลิปเลนส์สายตามาติดตั้งเสริมได้อีกด้วย ตัวแว่นปรับความกระชับได้สองจุด จุดแรกคือตำแหน่งขมับศีรษะ และจุดที่สองคือปลายขาแว่นนะครับ ในรุ่นที่ผมซื้อมาจะเป็นรุ่น เอ เอฟ สามศูนย์หนึ่ง สีเลนส์ Night Dry Yellow และเฟรม Clear Ash ครับ วัสดุเลนส์โพลีคาร์บอเนต สีเลนส์สบายตามาก ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวเฟรมวัสดุ ที อาร์ เก้าสิบ น้ำหนักเบาแข็งแรงตามมาตรฐานแว่นทรงสปอร์ต ขาปรับความกระชับ วัสดุไทเทเนียม หุ้มด้วยยางอิลาสโตเมอร์ ที่มีความยึดเกาะดีโดยไม่ต้องกังวลระหว่างใช้งาน ตัวสินค้าผลิตจากประเทศญี่ปุ่น เมืองซาเบะ จังหวัดฟุกุอิ โดยมีตัวแทนจำหน่ายที่ประเทศญี่ปุ่น จีน ฮ่องกง และมาเลเซียครับ โดยรวมแล้วถือว่าเป็นแว่นที่ใช้งานได้หลากหลายกีฬาและคุณภาพไม่แพ้แบรนด์ดังๆเลย จุดที่ผมชอบมากที่สุดคือตัวเฟรมที่มีจุดยึดแค่ขาแว่น ทำให้ทัศนวิสัยในการมองไม่ถูกรบกวนตอนสวมใส่นี่แหละครับ หากท่านชอบรีวิวฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามเราได้ที่ช่อง YouTube Ja Shooter ด้วยนะครับ